ชัดๆ แบงค์ ศรราม โพสต์ภาพขันน้ำมนต์ คอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ด จัดให้แบบชัดๆ แบงค์ ศรราม โพสต์ภาพขันน้ำมนต์หลังทำบุญ งานนี้คอหวยไม่พลาดรวมตัวแห่ส่องแถมบอกเลขเด็ดชัดแจ๋วงวดนี้มาแน่ เรียกได้ว่าเป็นอีกลิเกหนุ่มที่แฟนๆ ต่างพากันติดตามอย่างมาก สำหรับพระเอกลิเกชื่อดังแบงค์ ศรราม อเนกลาภ หัวหน้าคณะลิเกชื่อดังศรรามน้ำเพชร ที่ล่าสุดออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ทำเอาแฟนๆ และเซียนหวยหลายคนพากันจับตามองอย่างมาก โดยแบงค์ได้ออกมาโพสต์ภาพขันน้ำมนต์โดยมีเลขเด็ดในภาพ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่าขอให้ทุกคนโชคดีครับ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างพากันตีเป็นตัวเลขเด็ดกันอย่างมากมาย พร้อมทั้งคอมเมนต์ว่าสาธุและอีโมติคอน อีโมติคอนพนมมือกันเพียบ